ชำแหละมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ไก่นี่เนาะ โอ้บ่ต้องอธิบายยาวดอกเรื่องไก่นะ <laughs> เดี๋ยวได้บักบวบ แล้วก็ยอดบักบวบครับพี่น้อง บ้าโถบักบวบน้อยนี่นะฮะ อุ้ย โอ้ยมันจะโชว์โดนไหล แล้วก็มียอดบักบวบ โอ้ ต้นดอกขี้กระไดบ่ไหลพี่น้องครับผมเก็บอยู่หลังบ้านนี่ตะไคร้ทั้งข่า แล้วก็เนี่ยก็ใบบักกูดครับผม ก็จะเป็นหอม ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมพริกบักนาวครับผมเมนูเด็ดๆมื้อนี้ โอ้บักบวบอยู่หลังบ้านเขาเป็นสีน้อยเนาะอุบาทอุบายแท้ เพิ่มเติมจังน้อยครับพี่น้อง บักฮู <laughs> ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับผม บึ้มลงไป กระเทียมลงไปครับ โอ้ หอมลงไปครับผม ส่วนหนึ่งคือว่าจะสับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ แต่ว่าสิเอาตั้งแต่เฉพาะเนื้อของไก่ซะก่อน ตำเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วละแล้วโค้งกระดูกอะ อีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้มานี่ก่อน ขัดเอาเนื้อหรือว่า โอ้ เนื้อก็เป็นเนื้อไก่ครับผม <laughs> งานตั้งแต่ก็ โอ้ยอธิบาย ถึกแน่บ่ถึกแน่นะครับเนาะ จับดึงออกมาเลยใกล้บ้านครับพี่น้อง ฝนก็ตกดินปอกแป๊กปอกแป๊กลงมานี่โอ้ย จะออกหาหลาทางเงินกับบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปคลิปนี้เนาะ ว่าที่เขาป่าเขาดงไปอยู่ แต่ยังไปบ่ทันได้ บ่ ลองดู อือฮึ จับดึงเนื้อออกมาเลยปะ อันนี้เนื้อหน้าอกนะครับ จับดึงเลย จวกออกมา หรือว่าจะเป็นหนังสิ มันมันคักไหมพี่น้อง เนี่ย เฮ้ย แต่ว่าส่วนส่วนนี้นี่ก็ไปตั้งหากได้พี่น้องได้เด้อเนี่ย ขัดเอาตัวเนื้อซะก่อนเนาะ ปั้นพ่อแม่พี่น้องฝนดีบ่อยบีบ่เนาะเนี่ยเนาะ วันสิเต็มเขียงเลยพี่น้องเอ้ย เขียงงูนี่ก็บ่ได้น้อยๆดินี่ โอ้ กำลังพอดีตัวนี้ไหม บวกอยู่หลังบ้านนะพี่น้อง อันนี้ไปก่อนเนาะ อันนี้มาบัดนี้ เดี๋ยวมาเบิ้ง นี่ครับสิเป็นข้างในของมันแบบนี้เนาะบวบ ขวนเอาข้างในออกก่อนพี่น้องครับ เนาะ ปึ๊บขอใส่จานเลยก่อน ค่อยขวดไปเลยก่อนนะพี่น้องเด้อ ที่เหลืออยู่แค่นี้เนาะ นี่ครับ โอ้ฝนกันมันตกดีพี่น้องครับ อันนี้เพิ่นเอิ้น อืมสีอ่อนกับบ่อ่อนครับสีแก่กับบ่แก่ อยู่ประมาณพอดีเลยบวบ โอ้โหโธ่ ลงไปเลยครับ คลุกเข้าก่อนจักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ บ่มันคลุกเข้าธรรมดาเราตำกันครับนี่แล้ว โอ้ถือว่าผิดกับขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อไก่ที่ หั่นมาหั่นครับพี่น้องครับ ลงไป อ่า คลุกเข้ากันจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ทำการปรุงครับ มันจะเป็นน้ำปลาติอ่า ลงไป ผงชูรสก็ลงไป ว้า นี่สารขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ปลาแดกตัว ลวกลงไป หอมห่วยห่วยเดี๋ยวเนาะลองซิมก่อนสิได้เนาะ ว่ามันตำบักหุ่งกับบ่แม่นนะพี่น้องเด้อ เอ้ย ว้า อืม พุ่งมาเลยพี่น้องครับ ใส่ซึ่งไว้เรียบร้อย แล้ววันที่นี้ทำการ ว่า โอ้เอินว่าเอินวางดีๆเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ ผักมาเนี่ยเถอะเนาะพี่น้องเอ้ย ใส่กับไปสักก่อนเนาะครับเนาะ ซึ่งก็เป็นซึ่ง เอ่อที่ไปหนึ่งเตาไฟหรือว่าเตาถ่านธรรมดานี่แหละพี่น้อง ใส่ลงไปเลย อ่า ครับ ส่วนที่เหลือครับพี่น้องครับ ลงไปตั้งขางซึ่งเลย อ่า ปึ๊บลงไป โละด้วย <laughs> อันอยู่ทางล่างกับบวบอันนี้ยอดบวบครับทึ่งหมากทึ่งยอดเลย ใส่เข้าไป บกจักหน่อยหนึ่งแต่มาบ่ไหลครับพี่น้อง บกข้างเครื่องอีกด้วยใบบักกรูด โอ้ย มือสี่สังหลังเถอะเนาะไอ้เนาะ เออเมนูเด็ดๆครับพี่น้อง มามาพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับบัดนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้ว สำหรับไก่หมี่นะครับเนาะ นี่ หมักบวบก็จะมัน อืม บอกมันมันไปทั้ง ทั้งไก่ แล้วบวบ ก็บอกมัน บังบังดึง อืม อืม บ้า มันสุดยอดเลยทีเดียวพี่น้องครับ มาเด้อมาเด้อ ทุกผู้ทุกคนครับ เนื้อก็ใบหมองนึง อืม โอ้ แซ่บแห้งพี่น้องแซ่บแห้ง แซ่บหลาย ตอนนี้นะฮะเนี่ย เว้ย มันหอมหอมออกจากอีนี่ก่อน บวบนะพี่น้อง คักเลยพี่น้องเมนูแบบเนี้ย เป็นเฮียนยูสั้นของเจ้าของนะครับ ตอนนี้ บ่ได้ออกล่าไปเด้อพี่น้องเด้อ มันจะอยู่จะกินอยู่เฮียนเจ้าของเลยสิ นะครับ อาหารบ้าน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  บอกง่ายๆนะครับพี่น้องเนาะ อืม นะ ปลาตัว จะทำนี่ไม่เอา นี่พี่น้อง หอม แล้วออกมันมันความ โอ้ยงาน ตักส่วนอื่นมาเลยป่ะเนี่ย เฮ้ยพี่น้อง จะให้พ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันเด้ครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ เอ้ย เอา เดี๋ยวขาไปหันที่หลังไว้ ไก่ตัวหนึ่งมันคิดว่า พ่อแม่พี่น้องคิดว่าทึ่งทึ่งยอดดอกบัว นะครับ เดี๋ยวทึ่งหมากหมากบัวของมันแน่ ครับ ทึ่งบักฮูใส่เข้าไป แต่บ่ได้ทำให้เรามันสุกขึ้นมามันผุขึ้นมาแล้ว เสียดายทำในน้องพี่น้องเนาะ กินผู้เดียวบนบ่นอน เปียหัว ผู้ใดกินหัวผู้ขั้วกินใส่ ผู้บ่ได้แท้ๆกินขี้กับตัวว่าหั่นว่า อันนี้ผมก็ได้พร้อมแล้วก็เฮ็ดพร้อม กินเองพร้อมครับพี่น้อง รสชาติก็จัดจ้านดีครับ พี่น้องเอ้ย หอมทั้งกระเทียมทั้ง หัวหอมแดง อืมอืม นะฮะหอมมาใกล้ๆนะ นี่ครับ ชุดๆเท่านั้นพี่น้องครับผม นี่หมอกเรื่องเดืออยู่ดิ มาเด้อมาเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ นะ พักเนี่ยคือว่าบอกหลายพี่น้องเอ้ย บางครั้งบางที่เนาะพี่น้องเนาะ พวกเดี๋ยวหาหลาในป่าด้วยครับ ให้เราเรากินอยู่เฮี้ยนนี่แหละ ก่อนที่ออกหาหลาครับพี่น้องครับผม ผมก็ใส่เบ็ดไว้อยู่ดอกต้องใส่เบ็ดใส่บ่วงไว้ กระจ้าคือได้บ่ได้ มื้อนี้ผมก็ได้ได้ไก่มากินก่อน จะคอยติดตามว่า ผมสิได้เอ่อปลาตัวใหญ่บ่ที่ว่าใส่เบ็ดไว้เนาะครับ ใส่บ่วงไว้ใส่หนูบ่นอ ผมก็ติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ มึงเนี่ย แซ่บพี่น้องแซ่บ ผมแล้วครับ ว่าตัวของผมเองนะ เกิดมาเป็นคนภาคอีสานนะครับ พื้นที่ของประเทศไทยแหละ อิสระเสรีคือว่าหาอยู่ให้กินนะครับ แต่ว่า ถ้าว่าเลี้ยงสัตว์คุ้มครอง จะไปเห็ดผลได้พี่น้องเด้อ ผมเคยโดนมาทีหนึ่งแล้ว แต่ว่าถ้าว่าเลี้ยงไก่เลี้ยง หนูเตี่ยหรือว่าเลี้ยงปลาปลาอยู่ตรงนี้ปันไหน เรื่องหาผักได้มูนี่ กินลงไปพี่น้องนะ ปะโทมึงกัดน้นดักเหนียว จังนี้ก็ติดตามต่อไปได้อพี่น้องเด้อ พรานศักดิ์ พาเลาะท่ง เบื่อนเศร้าจะไปหาอย่างนอ เพราะว่าคลิปคลิปนี้นี่คือว่าผมอันนี้แหละครับมารีวิว ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ การไก่ทรงเครื่องใส่ บักบวบ แซ่บครับพี่น้องครับผม ตอนนี้เลยติดตามต่อไปครับสวัสดีครับผม สองปูเก้าพี่น้อง ครับ